วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นสามพี่น้องค่ะน้ำนนแล้วก็นุ่นค่ะ
บางคนนะบางคู่นะพี่คริสคุยกันเหมือนทะเลาะกัน
มึงกับกูไง
แต่เราสามคนมีไหมคะวีรกรรม
แล้วก็
นิ้วผมหักไง
ใช่นิ้วหัก
ว้าย
ไป
แล้วก็จะเถียงกันไปเรื่อยๆค่ะ
พี่ผมอาจจะเหตุผลเยอะสุดเถียงสิบทีจะชนะเขาแค่แบบทีสองทีอะไรอย่างเงี้ย
ปึ้งเล็บหลุดออกมาทั้งอันเลยอะแบบปึ้งอย่างเงี้ยร้องไห้เล็บเท้าอะนิ้ว
เล็บเท้า
detail เราผิดผิดเพี้ยนซึ่ง
โป้ง
เห็นไหม
กันและกันดีดี
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เห็นไหมอีกแล้วหน้าพี่นนท์ดูแล้วแบบพวกมึงต้องให้กูแก้ตลอดเลยวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นสามพี่น้องค่ะน้ำนนแล้วก็นุ่นค่ะ
ชอบที่พี่คริสบอกว่าน้ำนอนแล้วนุ่น
พยายามท่องอยู่ในหัวแบบว่า
มัน ไม่ได้วะ
เขานั่งไม่เรียงไงพอเขานั่งไม่เรียงปุ๊บเราก็ต้องแบบโฟกัสนิดนึงพี่สาวคนโต
ใช่ เออ นี่จากคนโตคนกลาง
คนกลาง คนเล็กแต่วันนี้คนเล็กมีสิทธิ์มีเสียงสูงที่สุดเพราะเป็นคนเลือกร้านนี้
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกร้านนี้
ไม่คือจริงๆอะหนูชอบทานอาหารไทย
อ่า
มากๆอะไรเงี้ยจริงๆเคยมาทานร้านนี้มานานมากแล้วค่ะแบบเพราะว่าคนเยอะตลอดเวลาเลยร้านเนี้ยแล้วหนูจำได้แม่นมากว่าพริกน้ำปลาเขาอร่อยมาก
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ชอบที่พริกน้ำปลา
ใช
ชอบ่มากตรงไหนบ้างเพราะร้านเขียนว่า lobster เนาะแต่ชอบพริกน้ำปลา
เออแต่ lobster ใหญ่มากอันนี้
lobster ไม่ชอบหรองง
แล้วในแล้วบนโต๊ะก็ไม่มีพริก
ไม่ใช่แค่
ใช่
น้ำปลาด้วย
เออ
ไม่มีด้วยอ่ะ
ถ้าชอบมาร้านนี้แปลว่าชอบชอบทานกุ้งชอบทาน lobster
ชอบอาหารทะเลค่ะ
ชอบอาหารทะเลงั้นเราลองชิมอันนี้กันก่อนไหมหอยเชลล์ทุกคนลองชิม
ใช่ชอบอาหารทะเล
ได้เลยครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อว่า Lobster City นะคะอยู่ตรงบนถนนบรรทัดทอง
ตักเลยค่ะ
เอาเลยฮะ
ใช่ค่ะอู้ขอบคุณค่ะเห็นไหม
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ gentleman
มารยาทมารมารยาทสังอะไรนะ
อ๋อมารยาทเห็นปะแต่พี่น้องทีหลังนะ
หน้ากล้อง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 
อ๋อหน้ากล้องหน้ากล้องปกติปกติ gentleman หนีปะ
นักเอาช้อนเล็กได้ไหม
น้องว่าจะเป็นเวลาแบบว่าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นบนโต๊ะกับคนอื่นปกติอะค่ะเขาก็จะ
มีช้อนเล็กๆไหม
จะเป็น
อย่างนี้แหละ
อ่า
ใช่แต่ถ้าอยู่กับลูกน้ำกับน้องนุ่นอะเขาก็จะแบบถ้าเริ่มตัวเองเริ่มอิ่มก็จะแบบเร็วกินเร็ว
แต่ถ้าเป็นที่บ้านอะ
อ๋อมันแบบ
ใช่
อ๋อ
ส่งส่งให้คนอื่น
เออถ้าถ้าอิ่มถ้า
เขาชอบเคลียร์จาน
เอออ่ะ
อ๋อไม่ชอบให้แบบว่าจานตัวเองดูเหมือน
ทุกท่าน
ใช่ใช่ใช่
รกใช่ปะ
ใช่
น้ำจิ้มค่ะ
เป็นเหมือนกันนะเอาดีๆเป็น
น้ำจิ้มค่ะเราลองกันไหมลองแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนไหมลองแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนทุกคน
เออลองลองลอง มันคือ
มัน
มันเป็นหอยเชลล์แล้วก็มีหมูสับ
แต่มันมี
อืมอืมอืม
ด้วยเนาะ
อ๋อเหรอเออว่ะ
อืม
อร่อยนะอร่อยนะ
จริงด้วย กำลังมาค่ะช้อนกลางกำลังมา
เราลองแบบมีน้ำจิ้มไหม
เฮ้ยไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะนอนจะให้เคลียร์เหรอหรือไง
เกียร์จะ
ทุกคนต้องลองคำสอง
นี่ไงคนละสองชิ้นคนละ
อ๋อ
เออ
สองชิ้น
โอเคโอเค
ทุกคนต้องมีคำสองบ้านนี้ไปกินข้าวข้างนอกกันบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
บ่อยอยู่ค่ะ
บ่อย
ใช่
ทั้งครอบครัว
ที่บ้านเพราะว่าที่บ้านมีคุณแม่คนเดียวที่ทำอาหารค่ะ
ส่วนใหญ่
อ่
อ๋อคุณ
ใช่ที่
า
แม่
ทำได้
ทำไม่ไหวเนาะเยอะคนเนาะก็ออกไปกินบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอแบบว่าเหมือนวันครอบครัวมันจะมีสักวันหนึ่งในอาทิตย์มีมีวันไหนวันหนึ่งไหมคะหรือว่าแล้วแต่คือถ้าช่วงไหนใครว่างก็ก็ไปพร้อมกันหรือ
จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นทุกวันอาทิตย์ค่ะ
หรือนัดกัน วันอาทิตย์
โอ้น่ารักจังเซตวันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเหมือนหลังๆเหมือนเฮนนท์ทำงานเยอะอะไร
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบว่างไม่ตรงกัน
อ่า
เงี้ยเหมือนโตๆแล้วทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบมีบ้างอะไรเงี้ยถ้าแบบนัด
น้องนุ่นก็ทำงานเยอะนะเดี๋ยวนี้
อืม
นิดหน่อยค่ะ
ใช่ไหม
ชอบตรงที่ว่าเขาเล่นคู่กับใครปะน้องของท็อปแท็บ
อ๋อใช่
อ๋อเหรอ
พี่แนทใช่ใช่ใช่เรื่องล่าสุด
เขาเล่นเป็นเล่นคู่กันกับน้องท็อปแท็บ พี่พี่ชายทั้งคู่
ใช่
อืมพี่สองอ้ำ
อ๋อพี่พลอยไม่ชอบกินหมูหมูสับเหรอ
นี่ไงมันกำลัง
อ๋อ
เอาออกมาเพื่อที่
เหมือนเขี่ย
อืม
นอนขอ
เหมือนแบบเขี่ย
มันเป็นอะไรหรอ
เวลาได้ป่ะ
แยกโอเค
พริกน้ำปลาเขาอร่อยจริง
ขอเวลา
มาร้าน Lobster City ให้สั่งกุ้งและอย่าลืมขอพริกน้ำปลาเขาด้วย เพราะพริกน้ำปลาอร่อยจริงๆ
ชอบมากอย่างแรกที่บอกคือไม่ใช่กุ้งไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นน่ะพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาค่ะอืม
มาเล่าเรื่องตอนเด็กๆให้ฟังหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะได้ข่าวมาว่าพอมันเป็นสามพี่น้องกันอ่ะบางทีอ่ะคุยอะไรอ่ะอาจจะแบบว่าไม่ได้คุยพร้อมกัน
ๆอืม
มันจะมีความเป็นแบบแยกสองพี่น้องคือคนโตกับคนเล็กมีการลุมน้องคนกลางบ้างไหมคะ
ลุม
ไม่มีหนูไม่มีนะ
<laughs> แปลกๆ
ลุงลุงไหวปะเขาเป็นผู้ชายนะบางทีเขาจะแบบว่าแบบแบบ
หรือเขาลุมเรา
ติดของเขาคนเดียวอะไรอย่างงี้ไหมอะ
นี่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบลุมขนาดนั้นแต่สมมติว่าเราอยากไปเที่ยวเขาไม่อยากไปเที่ยวตอนเด็กๆเขาจะแบบไม่ชอบไปเที่ยวเลย
ไม่ตอนนี้ก็ยังไม่ชอบ
แล้วเรา โอเค
ไม่ชอบหมายถึงไม่ชอบออกข้างนอก
ใช่ครับ
คือขี้เกียจหรือว่า
ผมเป็นคน ขี้เกียจด้วยผมแค่แบบไม่ไม่ค่อยชอบเที่ยวเออก็คือไม่ชอบเที่ยวแหละหมายถึงว่าเราเราขี้เกียจแพ็คกระเป๋าเราขี้เกียจนั่งเครื่องบินเราขี้เกียจ
อ่า
อืม
นั่งรถนานๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พี่แอฟชอบเที่ยว
อ่า
นานๆที นานๆทีโอเค
โดนซะละโดนโดนน้องซะละโดนน้องซะละ
พี่กับพี่พลอยน่าจะชอบเที่ยวใช่ไหมดูทรง
ชอบพี่ก็ชอบ
ชอบ
คือไม่ชอบเดินทางขี้เกียจเดินทางเหมือนนนท์แหละแบบขี้เกียจมันนั่งเครื่องบินแม่งสิบชั่วโมงเลยเหรอวะ
ชอบ
อืม
แต่ชอบเวลาที่เราถึงแล้วอะ
เออเออเออ
อ่า
เออมันก็เลยเหมือนแบบว่ามันต้องแลกอะ
สำหรับพลอยเพราะว่าการไปเที่ยวมันคือการ refresh อะไรบางอย่างให้กลับมาแล้วเหมือนแบบกลับมาแล้วเออมัน
อืม
off กับสิ่งที่เราเห็นอะไรตรงนี้มันน่าเบื่อจังให้มันไปเจอ
ชาร์จ
อืม
อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเลยชอบ
อืมอืม
ตอนเด็กๆใครโซนสุดคะ
ถ้าโดยรวมก็ผมแหละถ้าโดยรวมก็ผมฮะ
สงสัยน่าจะเออนอนปะ
ถ้าแบบ
เพราะว่า
เออ
เออ
ค่อนข้างดื้อค่อนข้างแบบเออซนอะไรอย่างเงี้ยวิ่งอะไรก็ชอบล้มเลิ้มใช่ใช่
อย่างนี้เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ถามอันนี้เลยว่าห่างกันกี่ปีคะดูอายุแบบใกล้กัน
อ๋อ
อ๋อ
หมดเลยอ่ะ
ผมห่างกับพี่สามปีครับ
อ๋อใช่ค่ะห่างกันสอง
ห่างกับพี่นะ
ห่างกับน้องสองปี
ปี
แล้วลูกงานห่างหนูวนห้าปี
ก็คือหนูห้าปี
อ่า
อ่าเหมือนพี่กับพี่คริสห้า
พี่เออ
เอาห่างห้าปี
ปี
ห้าปีเลยเห
พอดีเลย
ใช่ค่ะ
รอคะ
แต่ว่าสนิทกันไหมห้าปีอะเอาเอาสองคนนี้ก่อน
สนิท
สนิทค่ะสนิทสนิท
สนิทกันนะ
สนิทแล้วสนิทกับพี่นนท์ไหม
สนิทกันนะ
สนิทค่ะสนิทกันหมด
อ๋อสนิทกันหมดเออก็ดีนะคุยกันได้ทุกเรื่องเลยป่ะคะ
ทำไมเจ๊หัวเราะอ่ะ
เปล่า
ทำไมเดี๋ยวก็อ่ะมีอะไรมีมีความในใจอะไรแล้วสิ
ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วมันมี
แต่ว่าสนิทกันค่ะ
คุยคุยคุยกันได้ทุกเรื่องครับแต่ว่าถ้าถามว่าใครคุยกันบ่อยกว่าระหว่างคนสองคนก็น่าจะพี่สาวน้องสาว
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่า
ผมอะด้วยความเป็นผู้ชายมั้งหมายถึงว่ามันไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะแบบ
อ๋อ เออ
เอ่อเมาส์เมาอะไรกับเขาตลอดอะไร
เออเออเข้าใจแล้วพี่สาวกับน้องสาวเขาเวลาเขามาแบบปรึกษาเงี้ยเขาเคยปรึกษาเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านอะเนาะเขาเขาเคยปรึกษาอะไรไหมตั้งแต่เด็กๆแบบเช่นมีผู้ชายคนนี้มาจีบอะนนท์รู้จักปะอะอะไรอย่างงี้มีปะ
เขาไม่น่าบอกไหมวะหรือบอก
เอะ
บอกปะหรือไม่บอก
มีหมายถึงว่ามีมีมีโอกาสก็จะพูด
มีมีมี แต่แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยให้คำแนะนำอะไรฮะเพราะผม เพราะว่า
ขอบใจจ้ะ
ไม่เพราะว่าทุกวันนี้แบบอยากให้เขาลอง hurt ด้วยซ้ำอ่ะเพราะ
เอ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
เกิดมายังยังไม่เคย
อ
hurt เลย
เออ
ไม่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจคือชีวิตคนเรามันต้องมีแบบ
อ่า ยังไม่เคยมีแฟน
เอ
เออ
ยังไม่เคยมีแฟนเลย
า เพราะว่าทุกคนห่วงหรือเปล่าหรือว่าตัดสินใจไม่
ไม่ไม่ไม่ห่วง
ไม่
ได้
เลยไม่ห่วงเลย
ไม่เลยค่ะพี่คริสไม่
ไม่ห่วงทุกคนบอกไปเถอะ
ไม่ห่วงไปเถอะ
เลย
ไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะ
ไม่ห่วงเลย
เฮียนนท์พูดตลอดว่าแบบเมื่อไหร่จะมีแฟนอยากเห็นแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้น่ารักจัง
ผมผมอยากเออผมอยากให้เขาลอง hurt ตั้งแต่ตอนนี้เพราะงั้นเดี๋ยวแบบกลัวไป hurt หนักหนักตอนอายุเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะแย่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
บางทีเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง
อ่า
hurt ไหมคะ
อันนี้เห็นไหมล่ะเห็น
อ๋อ
ก็ไม่มีใครรู้น้อง
ไหมล่ะ
เออ
นุ่นไม่มีใครรู้
เห็นไหมล่ะ
เออ
เออ
จริงๆ
อาจจะไม่ hurt
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ฟิวพูดแบบนี้เหมือนเจ็บมาเยอะ <laughs> นึกออกว่าอันนี้ก็บอกว่าเออก็
เออกูกูผ่านมาเยอะ อยู่บนโลกอยู่บนโลกใบนี้มานานแล้วค่ะก็คือผ่านมาหลายแบบแล้ว
แต่เราสามคนมีไหมคะวีรกรรมอะไรไม่ต้อง
เออเมื่อกี้
ของเราน่าจะเป็นใน
ขนาดถึง
เมื่อกี้
นี้ว่า
เฮลขนาดพวกเรานะ
หนูจะพูดอะไร wakeboard
เรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เวกบ้างอ่ะเล่าเลยเล่าเลย
ไม่คือเมื่อกี้พี่คริสกับพี่พลอยพูด
Wakeboard มีคนมีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ว่าเราไปด้วยกันสามคนแล้วเราก็ขับต่อกันไงแบบไม่ใช่ขับเรียกว่าอะไรอะที่ไปต่อกัน
มานึกถึง ใช่ไง wakeboard มันจะขึ้นใช่ไหมคะ
ก็แกมีวีรกรรมอะไรเหรอมัน
ไม่ใช่หมาย
ไม่ไม่มีแต่
ไม่ใช่
ถึงว่ามันคือเกิดด้วยกันไงจริงๆอะต้อง
ว่าแกนั่นแหละเกิดวีรกรรม
ด้วยกันยัง
ตี
บอกว่ามัน
ไงวะ
กันไปก่อนนะขอกินข้าวก่อนเนาะเออ
มัน
ฉันชอบมากเลยแบบนี้อ่ะ
รอรอรอ
มันคือเป็นมันเป็นกีฬาใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นคุณพ่อก็ซื้อแพ็คแบบ
ไปครั้งแรกเลยไปครั้งแรก
membership ใช่ตอนนั้นไปครั้งแรกเลยจำได้แล้วคุณพ่อก็บอกว่าเออเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันบ่อยๆซื้อ membership แบบเป็นปีอะแบบยาว
เออเออ
ไม่ไม่ตลอดชีพ
เลยจ่ายเอออะไรไม่รู้อะจ่ายแบบจ่ายแพงอะไรอย่างเงี้
เออใช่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 
เออเออ
ยจะมาบ่อยๆ
หน้าหน้าพี่นนท์ดูแล้วแบบพวกมึงต้องให้กูแก้ตลอดเลย
เราก็คือเหมือนไปเล่นด้วยกันใช่ไหมคะแล้วคือจำได้ว่าก็เล่นกันปกติอยู่ดีๆเฮียนนท์เดินขึ้นมาอีกทีหนึ่งอะคือเหมือนเราก็ตามตามกันไปค่ะเฮียนนท์เดินขึ้นมาอีกทีเอามือไว้ข้างหลังแล้วก็พูดอะไรนะเฮียนนท์พูดว่าอะไรสักอย่างแต่นิ่งมากหน้านิ่งมากแบบ acting สุดๆแล้วนุ่นอะ
ไม่ได้ acting ไม่ได้ acting แค่แบบจะโดนด่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ดูไม่เจ็บปวดเลยแบบดูไม่เจ็บปวดเลย
เออใช่ใช่
แล้วเอามือไว้ข้างหลัง
แล้วก็ ใช้เอามือไว้ข้างหลังเสร็จปุ๊บก็
ผมก็พูดว่าพาไปโรงพยาบาลหน่อย แล้วก็
แล้วก็
นิ้วผมหักเงี้ย
ใช่นิ้วหัก
โอ๊ ย
ไปดูได้นะรูปที่สองของ Instagram ผมเพิ่งเล่น Instagram เลยเนี่ยก็ได้เลยได้ได้เลิกรูปที่สองของ Instagram ทุกวันนี้ยังไว้อยู่เลยนิ้วอย่างนี้เลยนิ้วนิ้วก็นิ้วไปอย่างนี้คือ wakeboard มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมแล้วมันจะมีโค้งนึงอ่ะที่แบบเชือกมันจะกระชาก
อ่าอ่า อ่า
อ่าใช่
เคเบิลมันจะกระชากแรงแล้วผมอ่ะ
อ่า เวลามันหมุนเวลามันหมุน
เออแล้วผมก็จะล่วงล่วงล่วงเล่น สาม สี่รอบก็ล่วงล่วงไอ้รอบที่ห้าผมก็เลยแบบไม่ก็เป็น
กูจะไม่ปล่อย
ก็เป็นตรรกะตัวเองว่าแบบ
เออ
อ๋อถ้าเกิดกระเช้ากระชากให้มากแล้วก็ดึงดึงมาดึงดึงมามันจะได้เชือกมันจะได้สั้น
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วพอกระชากปุ๊บมันจะได้เบา
ไม่ไม่ได้ลอยเลยงั้นอ่ะ
ตรรกะตัวเอง
เออ
ตรรกะตัวเองแล้วก็ไปสาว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 มาแล้วเราไม่รู้ว่ามันพันนิ้วอยู่ พอมันพอมันกระชากกลับอ่ะ
มันกึ่ม
พุ่งผมก็ล้มเหมือนเดิมปุ้มผมว่า
แต่นิ้วหักด้วย
ตอนนั้นตอนนั้นล้มไปยังไม่รู้ไงตอนนั้นล้มไปก็เฮ้ยอีกรอบนึงเว้ย
แต่นิ้วเออ
แล้วผมก็แบบแล้วผมก็แบบ
นิ้วหักเลย
อย่างนี้เลยผมก็ ชิหายละว่ายกลับฝั่ง
เข้าใจค่ะ
แล้วก็แล้วก็เอามือไขว้หลังอย่างเงี้ยแล้วก็บอก
ใช่
โอ้ตกใจ
เท่านั้นแหละก็คือบัตรตลอดชีพที่ไปก็ครั้งเดียวก็ไม่เคยไปอีกเลย
อีกเลย
ใช่อีกเลย
แล้วนี่กำลังจะเล่นคงไม่ต้องเล่นแล้วอะ
ใช่ไปโรงพยาบาลเลยค่ะวันนั้นอดเล่น
ไปโรงพยาบาลเลย นี่คือมีวีรกรรม
ใครจะเล่นน่ะเห็นนิ้วหักยังไม่เล่นแล้วค่ะ
เอออันนี้วีรกรรมเกี่ยวกับเรื่องนิ้วแต่จำได้มีอีกวีรกรรมมึงเกี่ยวกับเรื่องเล็บของใครคะ
ครับ เล็บ
อ๋อ
เล็บ
เล็บหนู
อ๋อ
เออ
ของใครคะ เล็บของใครคะ
เล็บหนูตอนเด็กๆแบบเหมือนเราใช่
ทะเลาะกันเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะค่ะแบบแต่ว่าเหมือนจริงๆอะเฮโนไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเหมือนประตูประตูที่บ้านอะค่ะมันจะแบบเป็นผลักๆอย่างนี้ใช่ไหมตอนนั้นน่าจะแบบหงุดหงิดแหละก็เดินเข้าห้องเงี้ยแล้วเฮโนก็แบบเปิดประตูเข้ามาแล้วเท้าหนูอยู่ข้างใต้ประตูพอดี
เออ เออ เออ
ปึ้งเล็บหลุดออกมาทั้งอันเลยอะแบบปึ้งอย่างเงี้ยร้องไห้เล็บเท้าอะนิ้ว
เล็บเท้า
Detail เราผิดผิดเพี้ยนซึ่งกัน
โป้ง
เห็นไหม
และกันดีดี
อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมอีกแล้ว
detail
อีกแล้ว
detail ของผมคือ
เอาอีกแล้ว
detail คือ
detail ของคุณคือ
detail คือทะเลาะกันในห้องหนึ่ง
ครับ
เออ
แล้วผมก็โกรธผมก็จะแล้วผมเปิดประตูออกมาแล้วน้องผมก็เดินจะเดินตามออกมาจะทะเลาะจะจะเอาจะเถียงต่อง่ายๆแล้ว
เอ้ยใช่เหรอ
เออ
ผมก็ไม่อยากฟังผมก็ฟาดประตูกลับ
ปัง
อ๋อประตู
แล้วมันก็
เอ้ย
มันบะ
ล็อกแล้วมันก็พึบ
เหรอ
บึ้มเข้าไปในเท้าเขา
ตรงนี้ แล้วผมได้ยินเสียงกรี๊ดกรี๊ดออกมาผมก็เป็นไรวะ
ในคนละความทรงจำ
คือแบบเราแค่แบบ acting ใส่อารมณ์เยอะๆแล้วแต่ว่าเป็นไรวะ
คือคือก็คือโกรธจริงแหละฮะแต่ว่าก็หันกลับไปเอ้า
เออ นี่มีแต่เรื่องของพี่นนท์กับน้องนุ่นนะแล้วพี่นามอะ
เออ
ไม่มีนะ
โอ้ไม่มีปะ
เออไม่ค่อยมี
พี่น้ำแสดงว่าเรียบร้อยสุดเห
ไม่ละ
เป็นคน
ไม่ละห้าม
รอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ศึกปะ
สุดครับ
แต่ว่าจริงๆอยู่บ้านไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นค่ะแต่ว่าอยู่ข้างนอกอาจจะเรียบร้อย
แต่เขาเป็นคน sensitive ที่สุด
อ่า
อ๋อใช่ใช่
หมายถึงว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เรื่องไม่น่าร้องไห้ก็จะร้องไห้หมายถึงว่าแต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะหมายถึงว่าอยู่แบบหันมาอีกใช่หันมาอีกทีร้องไห้แบบตกใจว่าทำอะไรผิดอ่ะเกิดอะไรขึ้นร้องไห้ทำไมอย่างเงี้ย
อืม อืม มันแบบ เป็นอะไร
แต่
เออแบบว่า
เออ
ว่าบางทีคน sensitive อ่ะเขาอาจจะ reaction หรือ reflex ของเขาอะคือการร้องไห้มันทำให้ stress release นะคะมันไม่ใช่แบบว่าเออแบบเขาขี้แงหรืออะไรเงี้ยมันแค่เป็น stress release ใช่ไหมคะเห็นไหมล่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่ชอบแย่งกันตอนเด็กๆคือคอม
อ่าใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่เล่นเกมค่ะ
ใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนมีคอมแค่เครื่องเดียวแล้ว
อ๋อ
ใช่
มันเหมือนกับเอ่อ
ไม่ได้มีแค่เครื่องเดียวแต่ว่าคุณพ่ออ่ะให้เล่นเกมแค่เครื่องเดียว
แค่เด็กเครื่องนี้เครื่องเดียว
แค่เครื่องนี้เครื่องเดียว
ก็ของเราแหละใช้งานที่เหลือ
อ๋อ
ใช่
มันเป็นของออฟฟิศมันไม่มีเกมแล้วก็เป็นคอมแบบสเปคต่ำๆอันเนี้ยจะ
ใช่แบบไม่ให้อืม
เออ
สเปคสูงสุดแล้ว
ใช่
สามพี่น้องก็เลยต้องแบบแบบแย่งกัน
แย่งกัน
ใช่คือเหมือนคุณพ่อจะให้เล่นหรือเราตั้งกันอย่างสี่ชั่วโมง
เออ
ชอบมากจำ
ไม่ใช่
สี่
schedule
วัน
ชั่วโมง
ให้ด้วย
ละสองชั่วโมง
เออไม่ใช่สี่ชั่วโมงเหรอ
เอาไม่ใช่สี่หรอจะว่า
วัน
เออสี่
สี่นะ
ละวันละสองวันละ
ชั่วโมง
อุ้ยวันถ้า
สองสี่เยอะไปสี่เยอะไป
ถ้าวันละ
นี่ได้สองเปล่า
ไม่บางบางทีเขาชอบสะสมกันบางทีเขาชอบสะสมหมายถึงว่า
เอาละ
อ๋อเออมี
วันละสอง
เราสะสม
สะสม
อ่า
ได้ด้วยเหรอ
ถ้าถ้าถ้าไม่ได้เล่นก็วันต่อไปก็ได้ได้เพิ่มสอง
เราเล่นแปดชั่วโมง
อ่
ไงอะไรมันก็จะเป็นอย่าง
อ่
าเป็นทบเป็น
นี้
า
ทบ
แต่ผมอะไม่เคยเก็บสะสมได้เลย
อ๋อ
อ๋อเพราะผมใช้เต็มหมด
ใช้หมด <laughs>
สอง
ใช้ทุก
เกินด้วย
ชั่วโมงแต่นี่นะไม่ว่าจะอะไรนะคือขอบคุณมากเลยทั้งสามคนที่มาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ไม่พี่เจอนนท์หลายทีมากพี่คริสอะไม่เคยเห็นนนท์พูดได้
วัน เวอร์ชันนี้
ได้ natural และก็เวอร์ชันนี้มาก่อนเลย
อ๋อ
คือปกติเขาจะเป็นแบบน้องหล่อน้องแบบ
น้อง
ไม่ไม่
นิ่
หล่อ
น้อง
ไม่ไม่นิ่งนิ่ง
งๆ
เรียบร้อยนิ่งๆ
เออ
นิ่ง
มันธรรมชาติเนาะมัน
ขอบคุณชอบชอบ
feel แบบ
ใช่ใช่ชอบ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 
ครับจริงๆจริงๆผมบอกทุกทุกทุกคนเลยว่าแบบถ้าเกิดอยากเห็นผมธรรมชาติสุดถ้าอยู่กับพี่น้อง comfort สุด
อ่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ถ้าอ
า
แต่ชอบ
ยู่คนเดียวปุ๊บจะแบบ
ก็ไม่รู้จะไม่รู้จะอย่างนี้กับใครอะเนาะใช่ไหมล่ะ
ไม่ค่อยไม่รู้จะทำอะไรใช่ใช่ใช่
แล้วแสดงว่าอันนี้คือแต่ละคนในบ้านนี่คือเรียกว่าเป็น introvert หรือ extrovert ค่ะ
นี่เอ็กผมอิน
อีกแล้ว
อินเหมือนกันค่ะ
นี่ก็อิน
อินอินเอ็กอะระหว่างจะตีกันขอแนะนำผัดไทยก่อนค่ะ
เห็น
เมื่อกี้ฉันนึกว่าเป็น lobster ทั้งอันเลยพอฉันแหวกดูเมื่อกี้แล้วตอนแรกจะหยิบไง
อ้าวผัดไทยเหรอ
ผัดไทยด้วยเขาถึงมีเครื่องมาเยอะแยะ
เมื่อกี้ผมก็นึกว่ากุ้งมีข้าวกุ้ง
เออ
ชิม
อย่างเดียว
เออเออ
กันหน่อยค่ะชิมกันหน่อย
เห็นทีมงานบอกว่ายังเถียงกันอยู่เลยว่าใครเป็น extrovert
ไม่คือหนู
หรือ
ขอสองอัน
อะถ้า
introvert
หนึ่งได้ไหม
ตอนเด็กๆอะค่ะหนูก็คิดว่าตัวเองเป็น extrovert อยู่แล้วเพราะว่าหนูเข้าหมายถึงว่า friendly รู้สึกว่าตัวเองแบบเข้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหสุด
อ่า
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเหมือนเราบางทีชอบอยู่คนเดียวก็เลยรู้สึกก็แบบ เออหรือเราอาจจะเป็น introvert อาจจะเพราะว่าทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่อันนี้เขาเรียกว่าพักผ่อนเขาไม่เรียกว่าเป็น
ใช่
introvert
มันเป็นโหมดเฮียนนท์เคยทำไอ้นี่เปล่าที่เขาแบบเป็นเปอร์เซ็นต์อะมันเป็นห้าสิบสี่ห้าสิบเอ็ดสี่สิบเก้านะฉะนั้นมัน
เออ
มันเป็น
เอาดิ
อาจจะเป็น ambivert
มันมีมันมีแบบ half half ด้วยน้อง
M M B ambivert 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 ใช่
ใช่ค่ะมัน half half
มันมีแบบ half บ้านพี่คุณพี่พลอยไม่มีคนกลางใช่ปะ
ambi
เออ
คราวเนี้ยคือที่สัมภาษณ์มาทั้งหมดอ่ะคนโตก็จะมี character ของความเป็นพี่สาวพี่ชาย
เออ
คนเล็กก็จะมี character ที่เป็นน้องเล็กตลอดเลยเออแบบนึกถึงตัวเองก่อนแต่พี่สาวก็จะนึกถึง
เฮ้ยพูดแรงเกินไม่ใช่นึกถึงตัวเองก่อนค่ะนึกถึงคนอื่นด้วยค่ะ
ไม่ใช่เห็นไม่ใช่เห็นแก่ตัวแบบนั้นหมายถึงว่านึกถึงว่าฉันจะทำอะไรก่อนต่อไปนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคแล้วไป
สุดท้ายแล้วอะไอ้พวกพี่ๆมันจะเป็นแบบเป็นห่วงไงคนกลางอะเป็นยังไงอะ
เพราะผมเป็นเพราะผมเป็น
อืม
เป็นผู้ชายด้วย
ลูกชายด้วยมั้งคนเดียว
อ่า
ก็เลยจะมีความแบบโดน spoil
อืมอืมอืม
นิด
อ่า
อืม
ๆด้วยมั้งไม่รู้อ่ะ
ของน้องนนท์น่าจะเป็นด้วยนิสัยของเขาด้วยตั้งแต่เด็ก
เออ
ใช่
ที่เขาไม่ได้ชอบทำอะไรเท่าไหร่หมายถึงว่าหมาย
เฮ้ยแปลกแปลก
ไม่ได้สุงสิงกับใครมากเท่าไหร่
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
แปลกไหมเมื่อกี้นะ
งานงานบ้านนะ
อ๋อโอเค
ใช่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยอาจจะแบบปล่อยๆ
อ่
อืมอืม
ไม่ได้พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
า
แต่ดื้อที่สุดแต่เนี่ยกล้าพูดว่าดื้อที่สุด
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วคนกลางมักจะมี attitude ที่แปลกที่สุดใน
ติดที่สุด
ในสองติดที่สุด
ติดที่สุด
อ๋อขอบคุณครับ
เออติดที่สุด แล้วก็แบบอาจจะมีความแบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
คืออย่างพี่พูดอย่างนี้ถูกไหมต้องถามคนกลางคือคนพี่มี
อืม
character แบบนี้แล้วก็จะจัดแจงแบบนี้แบบนี้คนเล็กก็จะมี character กลายเป็นว่าเราเป็นคนกลาง แทนที่จะไม่มีหน้าที่กลายเป็นมีทุกหน้าที่เพราะเราเป็นทั้งพี่และเป็นทั้งน้อง
ในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกันหรือเปล่า
น้อย
<laughs> เออดีในครอบครัวนี้ดีดี
ลูก อาจจะเพราะว่าลูกชายด้วยเปล่า
เออ
ก็เป็นไปได้ครับพี่สาวผมเขาจะจัดการแทบจะทุกอย่างเลยสมมุติไปเที่ยวอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ก็แทบจะเขาหมดเลยอย่างเงี้ย
อ่าเป็นคนจัดแจง
อืม
ใช่ใช่
เห็น
อ่าฮะ
ใช่
ไหมล่ะพี่สาวก็เป็นสุด
ไม่มันเพราะเฮียนนท์ก็ไม่ได้ชอบไปเที่ยวด้วยค่ะเหมือนแบบมันไม่มี
เออว่าผมไม่ชอบไปเที่ยวด้วย
passion ว่าแบบอยากจะทำ
ผมจะเป็นนิสัยแบบอะไรก็ได้จริงๆอ่ะแบบว่า whatever สุดๆอ่ะแบบอะไรก็ได้แล้วก็เป็นคนประเภทแบบไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แทบจะทุกเรื่องเลยฮะแต่สองคนนี้เขาจะมีความซีเรียสกว่าหน่อย
อ่า
บางคนนะบางคู่นะพี่คริสคุยกันเหมือนทะเลาะกัน
มึงกับกูไง
ใช่ จริงเห็นเลยว่าคุยกันเหมือนทะเลาะกันแต่คุยปกติมากแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วทุกคนบอกว่ามึงด่ากันเหรอไม่คุยปกติ
แล้วทำยังไงอะอย่างเงี้ยเวลาทะเลาะกันเอาเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันอะ
แล้วก็จะเถียงกันไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็จะแบบเอาเหตุผลของตัวเองมาเถียงเถียงไปเรื่อย
ใช่ใช่
พี่ผมอาจจะเหตุผลเยอะสุด
อืมใช่
เออ
ถ้าผม เถียงสิบทีจะชนะเขาแค่แบบทีสองทีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหรอ
ใช่ใช่ผมจะแพ้ผมจะเถียงแพ้แต่ถ้ากับน้องผมมันจะห้าสิบห้าสิบ
จริงเหรอ อ่
ใช่
แล้วน้องผมกับผมอ่ะมันจะมีจังหวะแบบจังหวะอยากเอาชนะจังหวะสุดท้ายอ่ะ
า อืม
อารมณ์แบบใครพูดเป็นคนสุดท้ายชนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะมีจังหวะนั้นมันจะมีจังหวะแบบว่าสมมติสมมติสมมติว่าทะเลาะกันในห้องนอนน้องเขาถ้าสมมติเรารู้สึกเราชนะแล้วก็จะแบบเข้าใจไหมแล้วก็เดินออกเลย
หรอ เออ เออ
มันจะได้จบ sentence แค่ตรงที่เรา
อะไรอะไรประมาณนั้นน้องผมก็จะมีเหมือนกันเวลามันถูกอ่ะมันก็จะแบบเข้าใจไหมให้นนท์แล้วก็เดินไปเลยแล้วผมก็จะ
ๆเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ทันไม่ทันมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
มันจะมีมันจะมีมันจะมัน
เราพูดเสร็จแล้วแล้วเราก็
เราคือคนสุดท้าย
เราต้องยังไงก็ได้ให้ให้
ไป เราพูดเสร็จแล้วเราก็
ไม่ไม่แต่
เป็นคน
ไปเลย
แต่ถ้าเกิดผมถูกอ่ะผมจะเดินตามนะ
อ่าโอเค
ไม่
เพราะว่าเราจะต้องเป็นเป็นคนสุดท้าย
อ่า เพราะว่าเออเพราะว่าเราถูกไงแต่ถ้าเกิดเราเราผิดเราก็จะโอเคโอเค
ยอมยอม
จบจบแค่นี้จบจบอะไร
อ๋อ
อ่ะสามพี่น้องนี้ปรึกษากันเรื่องอะไรบ้างคะและปรึกษากันมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆแบบ
ยังอยู่บ้านเดียวกันไหมเอางี้ก่อน
ใช่ว่าเดียวกันค่ะจริงๆ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
อยู่อยู่บ้านเดียวกันหมดเลย
เรา
อยู่ครับอยู่ครับห้า
อยู่
เราจะเป็นแบบไม่เชิงปรึกษาแต่ว่าเราจะเป็นเหมือนแบบมีเรื่องอะไรก็จะโทรอย่างเช่นลูกน้ำอะถ้าเจอเรื่องอะไรมาในวันหนึ่งอะค่ะถ้าเรื่องนี้มันตลกหรือเรื่องนี้มันผิดแปลกไปจากประจำวันนะคะก็จะโทรไล่เลยน้องนนท์น้องนุ่นแนนอะไรเงี้ย
คน
เออ
ก็จะโทรหาทุกคนเพื่อที่จะเล่าเรื่องประมาณนี้
เออ
แสดงว่าสนิทกันมากรักกันมากเวลาเข้าบ้านก็คืออัปเดตกันทุกวันนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยน้องเราสองคนตอนเนี้ยคือเข้าสู่วงการแล้วเขามีปรึกษาอะไรใดๆบ้างไหมหรือว่าตั้งแต่ตอนนนเข้านี่ก็คือมาละเริ่มละ
เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าเรื่องงานสองคนน่าจะสายเดียวกันมันน่าน่าจะปรึกษากันละกันพี่สาวน่าจะเป็นสาย
อืม
support มากกว่าปะ
ใช่ก็คือปรึกษาบ้างไหมปรึกษากันเองบ้างไหมคะ
อืม
จริงๆปรึกษาน่าจะเป็นเรื่องการรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่
อ่า
อืม
ตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
หมายถึงว่าโอเคเราอาจจะชอบแต่เขาก็อาจจะรู้สึกว่า จะเล่นอันนี้เหรอไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเขาก็จะบอกเราว่าอันนี้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ย
อืมสแกนเขาสแกนให้
อ่า
สมมติว่าเราต้องจะไปต้องเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่าเรียกว่าสแกนเลยครับมันไม่ฟัง
อืม อ๋อ ให้ให้เปรยคำแนะนำไปแล้วไปตัดสินใจเอาเอง
ครับ
ใช่อะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าปกติก็มีบ้างแบบไปเรียน
อ่า
acting อะไรเงี้ยเหมือนเขาไปเรียนเราก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ่า
อืมแล้วเขาแล้วเวลาอย่างเรื่องแรกของน้องนุ่นอย่างเงี้ยนุ่นมีมาปรึกษาไหมเรื่องการแสดงกับกับพี่นนท์อย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยฉากนี้มันยังไงมันยากจังเลยอะไร
เพราะว่าเห็นเป็นดราม่าขึ้น
มีช่วงแรกๆครับแต่ตอนนี้ไม่ไม่มีแล้วหมายถึงว่าก็เพราะว่าเหมือนกับเราเราหาทางออกเจอแล้วแค่เหมือนกับว่าอาจจะต้องฝึกให้บ่อยเท่านั้นเองคือมันไม่ใช่แบบมันไม่ต้องมาปรึกษากันแล้วว่าทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม เออ
เออ
อืม
คือเขารู้วิธีละ
รู้วิธีละ
แค่เออ
แล้วก็จริงๆจริงๆ
เออ
acting มันก็เป็นแล้วแต่ว่าใครชอบวิธี
แล้วแต่คน
ใช่
แบบไหน
เออ
เหมือนน่าจะเป็นแบบไปถามว่าเขาตอนนั้นเขาทำยังไงเพราะว่าเฮนนท์ก็เคยผ่านดราม่ามากๆใช่ไหม
หนูก็หาเจอแล้ว อืม อืม
อืมใช่
เออมากๆมาแล้วแบบที่ถ่ายทุกวันร้องไห้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
เออ
ใช่เหมือนพอเวลามันร้องไห้ทุกวันมันแบบ
มันเดรนเนาะ
ร่างกายมัน drain มากอะ
เออแล้วเราแล้วเราภูมิใจน้องเราบ้างไหมแบบเนี้ยมีแบบ
น้อง
feel นี้บ้างไหมนนท์อย่าบอกว่าไม่มีมึง การแสดงนิดนึงก็ดี
เขาไม่ค่อยพูดกันดูลักษณะแล้ว
เขาไม่เออเขาไม่เขาไม่ค่อยพูด
การแสดงก็ได้กล้องมองอยู่
so proud of you เงี้ยไม่ยังไม่มีไม่มียังไม่มี feel นั้นแล้วกันนะ ก็ก็ดีหมายถึงว่าก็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 เก่งเขาเป็นคนเก่งครับแล้วก็หวังว่าจะเก่งขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยรอรอรอเกาะเขากินอยู่
อ๋อโอเค
พี่สาวบ้างดีกว่าน้องชายดูเหมือนจะแบบเขินๆเชื่อว่าหลายหลายครอบครัวก็คงไม่ไม่ชมกันต่อหน้าเนาะแต่วันนี้ก็เอาสักนิดนึงให้พี่สาวคนโตแล้วกันว่า
เออ เออเออไม่ น้องสองคน
น้องสองคนยังไงสิ
มันยากมากเลยนะคะ
มันยากมากมันยากมากมันเป็นเขินมันเป็นอะไร
นี่เป็น session ที่ยากที่สุด
มันไม่ได้เป็นเขินมันเป็น feel นี้มันเป็น feel แบบ
อะไรอ่ะ
อย่างเงี้ยมัน feel เนี้ยเออ
เอ อ
แล้วพี่พลอยพี่คิดพี่พลอยพี่คิดเคยมีบอกแบบรักกันไหม
มากกว่าบ้านนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้ บอกชีบอก
บอก
หรอ
ชีบอกภูมิใจฉันตลอดนี่เห็นไหมล่ะ
หรอ
เออแต่ชีก็จะพูดแหละชีก็จะมีคือจะมีชมในจังหวะที่ควรจะชมไม่ใช่แบบว่าชมพร่ำเพรื่อ
เออ อ๋อหรือ
จริงๆไม่เคยชมแบบนั้นเนอะแต่
ไม่มี
ใช่
ว่าแต่ว่าจริงๆอะรู้สึกได้ว่าแบบว่าทุกคนก็รู้ว่า เราก็ดีใจกับเขา
เออ
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นแบบความดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ไม่เคยพูดใช่ไม่เคยแบบว่า
น่าจะเป็นวิธีของบ้านนี้มากกว่าที่อาจจะว่าไม่ได้ express แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่หนูจะบอกว่าจริงๆอ่ะหนูอ่ะแบบเคยไปบอกเฮนนท์ว่าเฮนนท์ขอกอดหน่อยอย่างงี้
เฮ้ย
แล้วชีบอกว่าอะไร
ไม่ปิดประตูใส่
เขาเขิ
เขาเขิน
น
เออเขาชอบเป็นอย่างงี้ไง
อ่ะงั้นกอดให้ดูหน่อยเลยกอดกอดมาเลยกอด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 เลย
ไม่ไม่ได้
เคยครับผมเคยเข้าไปกอดคุณด้วยนะจำไม่ได้เหรอจำไม่ได้แกร้องไห้เรื่องอะไรที่อย่างแล้วทะเลาะหนักกับคนอื่นจำไม่ได้ละแล้วก็เข้าไปแบบปอบปอบอ่ะเคยครั้งหนึ่งโอ้โหลืม
แม่เห็นไหมล่ะ เซ็งว่ะนานๆทีก่อนนานๆทีก่อนเซ็งว่ะ
โอ้เศร้าเลย
โอ้โห
จำได้ว่าเข้าไปปลอบมัน
เออเห็นไหมล่ะ
อืม
ขอรีวิวของแต่ละคนหน่อยดีกว่าใช่หรือไม่ที่คนเขาชอบบอกว่าคุณนนท์พออยู่ข้างนอกเขาชอบขรึม รีวิวมาคะว่าขรึมจริงไหมคะตอนอยู่บ้าน
ดูเขาดูขรึมค่ะแต่
ตอนอยู่กับพี่น้อง
ใช่ใช่
ความจริงแล้วเขาคือเขาไม่ได้คิดอะไรเลยอะหมายถึงว่า
เขาใช่เหมือนแค่สมองแบงค์
เขาเขาเขาแค่เขา แค่ชิลอะเขาแค่แบบ
blank blank
อ๋อ resting face เหรอ
อยู่เฉยๆ
ใช่ resting face
ใช่
แสดงว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเห็นข้างนอกจริงที่เขาหน้านิ่งๆไม่ได้บางทีเขาไม่ได้คิดอะไรเลย
ใช่
just resting face
ปล่อยหน้าอยู่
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 ใช่
อ่ะแล้วคนนี้ล่ะคนนี้มีอะไรไหมอ่ะ
อ่ะรีวิวน้องคนเล็กค่ะ
เป็นคนยังไงเป็นคนยังไง
เป็นคนที่ friendly ที่สุดในบ้านแหละครับ
อ่ะ
ถ้าไม่นับคุณแม่คุณแม่นี่คือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุยกับใครก็ได้จริงๆ
ใช่เคยเจอ
เป็น <laughs> เป็นแบบคุยกับใครก็ได้ซึ่งผมเป็นตรงกันข้ามเลยแบบ
เออ
น้องผมจะเหมือนกับถ้าแม่ผมสิบน้องผมประมาณแปดเจ็ด
ร้อยค่ะแม่คุณอะร้อยเลยค่ะ
อะไรนะอ๋อ ร้อย น้องผมก็จะอ่าอะไรเงี้ยประมาณแบบเจ็ดสิบแปดสิบอ่าครับผม
เออ เออ
เออ
ใช่ใช่
พี่นนท์ก็ห้าสิบนี่สามสิบ
โอ้ผมนี่สิบ
เฮ้ยไม่จริงๆเจ๊เยอะกว่าด้วยค่ะ
สิบ
เจ๊เยอะกว่าครับ
เยอะกว่าพี่นนท์
ในบางในบางโอกาส
พี่สาวผมเยอะกว่า
อ่
นะคะ
ผมผมต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก
า อ่ะ
อ่ะรีวิวพี่คนโต
เป็นคนข้างนอกดูอ่อนแต่ข้างใน เหตุผลเยอะมากระบบระบบสุดๆเป็นคนที่เป็นคนที่
เออ
sensitive มากๆแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าความคิดเป็นระบบมากๆเหมือนกันน่าจะ
ใช่เป็นคนที่ sensitive
เออ
คล้ายๆพี่คริสเลยว่าแบบ
อืม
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 เออ
อืม
หมายถึงว่าเวลาหมดเจ๊จะชิลก็ชิลค่ะแต่อะไรที่มันไม่ชิลก็จะไม่ชิล
อ่
อ๋อ
อะไรที่ชิล
เขา
า
ไม่ได้ก็จะไม่ชิล
เป็นคนที่แบบ Data เขาเป๊ะมาก
อ่
อืม
ครับ
า
มี Excel มีโปรแกรมอะไรต่างหากซื้อมาเพื่อทำจัดแจงระบบระเบียบ
อ่าโอเคก็เท่ากับว่าเราได้รู้สามคน
ใช่
ค่ะ
personality ของแต่ละคนแล้วรีวิวกันแบบคนละแบบ
ช่ำๆ
ฉ่ำ
ครับ
อืมยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะนี่ฝากผลงานก่อนดีกว่าเนาะ
ผมก็จะมีภาพยนตร์เรื่อง Start It Up วันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์ครับแล้วก็ปีหน้าน่าจะช่วงกลางปีจะเป็นซีรีส์เรื่อง
ๆครับ
Mouse ครับเป็นรีเมคเกาหลีครับของ
อืม
ค่ะ
ทู ซี เจ ครับ
ของหนูก็ตอนนี้มีละครของช่องสามค่ะมือปราบปะทะรั่วที่ on อยู่น่าจะจบปีนี้เลยแล้วก็ปีหน้าก็จะมี
ค่ะ
เนี่ย
ใช่แล้วมาโคจรแล้วก็เลขาคิม
เออ
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าเลขาคิมเวอร์ชั่นไทยค่ะ
เลขาคิมสน
เออเลยค่ะคือสน
ของ True ซี
ุก
ุก
เจ
หนูเล่นเป็นหนูเล่นเป็นใคร
เหมือนกันเล่นเป็นเลขาคนใหม่
ว้าว
ว้ายดีชอบมากสนุกมากเลยค่ะคิม
เออ มีอะไรให้ติดตามเยอะมากเลยนะคะสำหรับบ้านนี้แล้วอันนี้อยากฝากติดตามอะไรไหมคะ
มีมีธุรกิจที่ทำด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มเสื้อผ้ามือสองค่ะ
ค่ะ
มีแอปพลิเคชันแล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่สยามซอยห้านะคะ
อืม
ชื่อว่า Tango ค่ะ
แฮงโก้ค่ะอ่ะใครอยากขายเสื้อผ้ามือสองนะคะไปที่ของเขาได้ค่ะขอบคุณมาก
ตกใจหมดเลย
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสองพี่น้องมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
พี่พลอยขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณ Lobster City มากนะคะสำหรับอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นร้านประจำของ
บ้านนี้
ของ น้องนุ่นใช่ปะ
อ่ะ
คนเดียว
ของนุ่นของนุ่นคนเดียว
เออเพราะเป็นคนเลือกไง
คนเดียว
ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก
วันนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปชิมอันนั้นกันแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายนะคะอยู่ตรงบรรทัดทองนะใครสนใจัอยากมาได้ค่ะ
ขอบคุณคร บ
สมมุติว่าเราต้องสั่งให้พี่น้อง
ไม่เคยสั่งให้เลย
ช็อตอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะ
พี่เข้าใจละ
เห็นไหมล่ะไอ้นนท์มันสายช็อตกูรู้แล้ว
พี่เข้าใจละ
แต่
อ๋อไปเปลี่ยนชื่อด้วย
แต่แต่ชื่อบัตรประชาชนยังมีทอนเหมือนเดิม
แต่ชื่อ ไม่ได้ดิ
ไม่ใช่ไม่เรื่องแค่นนท์เล่าเรื่องผิดอ่ะอันนี้ไม่ detail เลย
เข้าใจเข้าใจแล้ว
ไม่